ค่ะ ปลาแดดเดียวไปเดี๋ยวไปทานอาหารอร่อยๆจาก คนละครึ่งนะคะ นี่ค่ะแกงป่าเครื่องในไก่นะคะ นี่มีไข่อ่อนเยอะเลยนี่เพื่อนๆค่ะนี่ไข่อ่อนน่าทาน คนละครึ่งนะคะเนี่ย นี่ก็เช่นกันค่ะปลาแดดเดียวค่ะ นี่ คนละครึ่งเช่นกันนะคะ มาทานกับข้าวร้อนๆด้วยกันสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องครูเก่าเล่าใหม่ค่ะ วันนี้คุณครูก็มานำเสนอเมนูอร่อยๆนะคะเป็นการออกเจนะคะแล้วก็เป็นการใช้ สิทธิ์คนละครึ่งนะคะนี่เมื่อวานคุณครูไปทำธุระที่สุพรรณนะคะคุณครูก็แวะมาที่ห้างบิ๊กซีในสุพรรณข้างหน้าห้างน่ะจะมี นี่สินค้าเป็นตลาดอาหารทั้งนั้นเลยนะคะที่เขาใช้สิทธิ์ให้ใช้สิทธิ์กันคนละครึ่งนะคะคุณครูก็เลยครั้งแรกในการเปิดการใช้สิทธิ์คนละครึ่งนะคะอันนี้ราคาเต็ม50 บาทเนี่ย คุณครูก็จ่ายเพียง25 บาทเช่นกันเมนูนี้ก็เช่นกันค่ะ แกงป่าเครื่องในไก่นี่ก็ถุงละ50 บาทคุณครูก็จ่ายเพียง25 บาท ค่ะตอนนี้เราก็มาทาน ข้าวร้อนๆกับเมนูอร่อยๆนะคะค่ะใช้สิทธิ์แล้วนะคะใช้สิทธิ์คนละครึ่งค่ะ
น่าทาน
ปลาแดดเดียว ปลานี้คุณครูก็ ใช้ หม้อทอดไร้น้ำมันนะคะ ทำการอุ่นนะคะออกมากรอบมากเลยเนี่ย เพื่อนๆค่ะ แต่ชอบใจตรงที่ว่ารสชาติของเขาถูกปากครูค่ะเนี่ย เรียบร้อย กรอบไหมเพื่อนๆอยากจะทานมือเลย แกงป่า เครื่องในไก่ ใส่ไข่อ่อน ค่ะเพื่อนๆค่ะเดี๋ยวคุณครูก็จะขอทานข้าวก่อนนะคะเพื่อนๆเพราะว่าคุณครูยังมีกิจกรรมอีกหลายกิจกรรมนะคะวันนี้น่าจะเยอะฝ่าปกตินะคะเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกเกือบทุกวันเลยนะคะก็เข้าหน้าหนาวแล้วแต่ยังมีฝนอยู่ค่ะเพื่อนๆเมื่อเช้าคุณครูก็เลยต้องรีบซักผ้าค่ะแย่งแดดนะคะแดดมาก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวอีกสักครู่พอเริ่มนะคะท้องฟ้าก็จะเริ่ม <laughs> ครึ้มอีกแล้วนะคะเมื่อกี้มีแดดคุณครูก็ซักผ้าแล้วก็ตากเรียบร้อยไว้แล้วนะคะเดี๋ยวทานข้าวเสร็จแล้วคุณครูก็จะไปทำกิจกรรมอีกเพราะว่าหน้าที่ของคุณครูก็คือเป็นอสมนะคะอสมได้ทรายอาเบดมาคุณครูก็จะเอาไปแจกในหมู่บ้านที่คุณครูรับผิดชอบและหลังจากนั้นคุณครูก็จะเอามา ใส่ในบ้านครูบ้างนะคะเดี๋ยวไปร่วมกิจกรรมกับคุณครูก่อนนะคะตอนนี้ขอทานอาหารอร่อยๆโครงการคนละครึ่งเพียงแค่นี้ก่อนนะคะขอให้เพื่อนๆช่วยกดติดตามกดถูกใจคุณครูด้วยเราจะได้เจอกันในคลิปหน้าดูแลสุขภาพทุกๆคนนะคะ สวัสดีค่ะ